ไปดูกันที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมากันบ้างสำหรับสถานการณ์คลื่นลมแรงในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ 6 อำเภอริมชายฝั่งปรากฏว่าก็ได้มีการได้รับผลกระทบนะคะจากพายุโซนร้อนปาบึกลูกนี้แหละค่ะ ซึ่งสถานการณ์คลื่นลมแรงในพื้นที่จังหวัดสงขลาต้องบอกเลยค่ะว่ายังคงน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะในพื้นที่ 6 อำเภอชายฝั่งทะเลอ่าวไทยและพื้นที่ชายฝั่งของคาบสมุทรสทิงพระยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่องมาตลอดทั้งวันซึ่งได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนปาบึกซึ่งทางจังหวัดสงขลาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งลุ่มน้ำคลองอุตภเปาที่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอสะเดาอำเภอหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งอำเภอบางกล่ำและลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอสิงหนครสทิงพระกระแสสินและอำเภอระโนดทั้งนี้พายุโซนร้อนปาบึกยังส่งผลกระทบทำให้คลื่นลมในอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยที่หาดสมิลานะคะพบว่าคลื่นสูงมากกว่า 3-4 เมตรซัดเข้าหาชายฝั่งประชาชนที่ตั้งบ้านเรือนอยู่แนวริมชายฝั่งทะเลต้องอพยพเคลื่อนย้ายไปอยู่ในจุดปลอดภัยซึ่งทางเทศบาลนครสงขลาได้ติดธงแดงเตือนห้ามประชาชนและนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลโดยเด็ดขาดส่วนเรือประมงพื้นบ้านเรือสินค้าและเรือพาณิชย์กลับเข้าฝั่งจอดเทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่ปริมาณน้ำในทะเลสาบสงขลาในพื้นที่ตำบลเกาะยอค่ะก็พบว่ายังคงเพิ่มระดับความสูงอย่างต่อเนื่องจากพายุฝนที่ตกลงมาในช่วงนี้นั่นเองค่ะ